สวัสดีค่ะ อยู่กับหยินในช่อง YinFinFood อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนค่ะวันนี้บ่ายแก่ๆนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะ ไปทานก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยๆค่ะ ทุกคนโดยที่เพจอุดรนะคะเขาชี้เป้ามาที่นี่เลยจ้ะทุกคนก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากค่ะ จะถูกปากขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชิมด้วยพร้อมกันเลยนะจ๊ะเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยนะคะ ทุกคนอ่าก่อนที่จะไปชิมก๋วยเตี๋ยวเรือกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะ ไปเลยค่ะ ไปเร็วไปแซ่บกัน
ที่มัดเตียนี่นุ
เอาไว้ปะ
เอาน้ำ
นี่นะคะแม่ค้ากำลังทำก๋วยเตี๋ยวให้เราอยู่เลย ตอนนี้มีทั้งหมดกี่เส้นคะพี่ในเซตอะค่ะ
มีห้าเส้นนะคะ
อ่า ในในเซตรวมเป็นทั้งหมดห้าเส้นนะคะ ทุกคนค่ะเสิร์ฟพร้อมกับหม้อไฟเดือดๆสุดๆเลย ตอนนี้ แม่ค้าคนสวยกำลัง อันนี้ลวกเส้นหมี่หยกนะคะ ที่ร้านนี้เปิดมานานแล้วยังคะพี่
ประมาณสามอาทิตย์อะค่ะ
อ๋อเป็นร้านเปิดใหม่ใช่ไหมคะ แต่ว่ามีคนรีวิวนะพี่นะ
จ้ะ
ใช่ไหมคะ
หนูตามรีวิวมาเขาชี้เป้ามาที่นี่เลย เป็นร้าน
อ๋อขอบคุณค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากนะคะ ทุกคน ที่เด็ดของหม้อไฟที่นี่คืออะไรคะพี่
คะ
ที่เด็ดของร้านเราคืออะไรคะ
น้ำซอสแล้วค่ะ
น้ำซอสค่ะ
โอ้ซอส
ซอสเข้มข้นแซ่
แล้วก็สูตรพริก
ใช่ไหม
บมาก
เผาทำเองค่ะ
เป็นสูตรพริกเผา
สูตรทำเองเลยใช่ไหมคะอืม
พริกเผาจะทำเอง
ที่ใช้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ต้องถามป้าเขา
เพราะว่าเราก็คิดว่าแบบของเราเด็ดแหละเนาะทุกอย่างถูกปากแน่นอนนะคะ นี่ขออนุญาต นี่พวกน้ำจิ้มอ่ะ น้ำจิ้มพวก
เกี๊ยวทอด น้ำจิ้มก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวที่ใส่ตัวนี้เป็นตัวนี้น้ำสูตรน้ำพริกเผา ตัวนี้ค่ะ
อ๋อน้ำพริกเผาก็ทำเองเลยใช่ไหมคะ
ทำเองค่ะเจียวเองค่ะ
เป็นน้ำจิ้มอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
กระเทียมเจียวก็ทำเองทำเองหมด
อ่า ตอนนี้ยอดขายเป็นยังไงบ้างคะพี่โอเคไหม
ก็ โอเคค่ะ ก็มาเรื่อยๆอะค่ะ
อืม ร้านเนี้ยเปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
ตั้งแต่ เปิดตั้งแต่สี่โมงเช้าอะค่ะ
สี่โมงเช้า ปิดประมาณ
ปิดประมาณทุ่มหนึ่งอะค่ะ
เปิดสี่โมงเช้าปิดทุ่มหนึ่งนะคะทุกคนค่ะที่นี่ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากนะคะทุกคนเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟเปิดใหม่นะคะอยู่ทางบ้านเลื่อมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะทุกคน มาจะเลยปั๊มคาเทคมาเนาะพี่เนาะแล้วก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะจะมีป้ายบอกข้างหน้านะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ ให้ดูวิธีการทำก่อนแล้วเราไปรอชิมบนโต๊ะ <laughs>
ตัดกระเทียม ตัดก่อนเลย เอาตัดเกี่ยวไว้น้ำกันนี้แล้ว
เดี๋ยวทอดหนึ่งจานเนาะ
พี่เสียตอนนี้แล้วพี่ไปหั่นผักบุ้งให้น้องไป
อ๋ออันนี้เป็นหม้อไฟนะคะพี่ค่ะข้างในมีอะไรบ้างคะ
มีลูกชิ้นนะคะ
เป็นลูกชิ้นเนื้อเนาะเพราะว่าเราสั่งเซตเนื้อนะคะทุกคน
มีลูกชิ้นเนื้อค่ะแล้วก็ เนื้อตุ๋น เนื้อตุ๋นแล้วก็ ผ้าขี้ริ้วแล้วก็เนื้อสดอะค่ะ
อ่าขี้ริ้วเนื้อสดแต่ถ้าเป็นเซตหมูเนี่ยก็จะเป็นพวกตับพวกมีตับมีอะไรด้วยใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ จ้ะแล้วก็หมูตุ๋นหมูสดแล้วก็ลูกชิ้นนะคะ
อ๋อแล้วแต่ใครถนัดนะคะทุกคนแต่ว่า
จ้ะ
อยากกินเนื้อเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องเป็นแบบเนื้อข้นๆเนาะ
จ้ะ
นี่นะคะสูตรเด็ดของทางร้านนี่ก็คือน้ำพริกเผา
จ้ะ
นี่เลย อ่ะ อะไรต่อ
จ้ะ
<laughs> บอกไม่ต้องจับ
แล้วก็น้ำพริกเผาตัวนี้พวกหนูก็จะทำเองตอนนี้จะปรุงเองนะคะ ที่เอาใส่เอง
อื
ค่ะ
ม
สูตรตัวนี้ทำเอง
แล้วแล้วเอ่อก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่เนี่ยมีแบบเป็นเน้นพริกพริกแบบเผ็ดไหมคะ
นี่มีตัวนี้แหละค่ะเผ็ด
เพราะว่าเห็นเป็นร้านร้านก๋วยเตี๋ยวเรือที่อื่นเขาจะเป็นแบบว่าพริกพริกต้องเผ็ดมากๆเลยแล้วเป็นพริกที่คั่วดำๆอ่ะใช่ไหม
มีค่ะ พริกขั่วดำกับพริกขั่วแดง
อ่า อันนี้มันจะออกรสชาติยังไงอะคะพริกเผาอันนี้
เป็นหวานหวานนะคะ หวานเผ็ด
เผาหวานเผ็ดนะคะทุกคน
จ้ะ
โอ้โหกระเทียมเจียวไม่เหมือนที่อื่นเลยอะ จะเป็นแบบเหมือนฝอยๆฝอยๆนะ อันนี้ก็ทำเองเลยใช่ไหมคะ คล้ายๆอะไร กระเทียม โอ้มาแล้วค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เรารอไฟเดือด <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าข้างในข้างใต้นี้นะคะก็จะมีการจุดไฟด้วยค่ะทุกคนนั่นจะเป็นหม้อไฟนะคะ ลงมาทางนี้นะคะพี่ ค่ะ นี่นะคะ signature ของที่นี่เลยก็คือหม้อไฟนะคะ ทุกคนค่ะร้อนๆแบบนี้เลยเซตที่เราสั่งนี่ก็คือเป็นเซตเนื้อนะคะ ที่ร้านจะมีเซตหม้อไฟสอง สองแบบก็คือเซตหมูแล้วก็เซตเนื้อเซตหมูเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แล้วก็เนื้อที่เราสั่งเนี่ยสองร้อยบาทนะคะ พี่ค่ะในเซตนี้เราจะมีเกี๊ยวให้ด้วยแบบนี้เหรอคะ
ปกติจะมีแคบหมูอะค่ะช่วงนี้แคบหมูไม่มีก็เลยแถมเกี๊ยวไปกับหม้อไฟอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะขอบคุณค่ะในเซตนะคะก็จะมีเส้นทั้งห้าแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ ให้เลือกทานได้เลยนะจ๊ะ เส้นทั้งห้าของเรานะคะก็จะมีเส้นหมี่เหลืองนี่มันคือบะหมี่นะคะแล้วก็เส้นเล็กหมี่หยก เส้นหมี่ขาวแล้วก็วุ้นเส้นค่ะทุกคนโอ้โหแต่ว่าแสบตาลมพัดมาทางนี้นะ ว้าวตอนนี้หม้อไฟกำลังเดือดแล้วมาดูใกล้ๆสิดูสิ ไม่แพงเลยนะทุกคนได้เยอะมากเลยดูสิ อ่า เขาบอกว่าพริกเผาที่นี่เด็ดนะคะทุกคน เป็นพริกคั่วเองตำเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ เราจะปรุงในนี้หรือว่าปรุงในถ้วยดี วิธีการกินกินยังไงอ่ะทานแล้วนะนี่เราจะเริ่มจากเส้นบะหมี่ก่อนเลยเรามาแบบนี้นะคะทุกคนค่ะเราก็เอามาใส่ในถ้วย จากนั้นเราก็ เติมน้ำซุปร้อนๆแบบนี้เลยค่ะใส่เข้าไปนี่อันนี้เราจะเริ่มจากการไม่ปรุงก่อนนะคะเราจะชิม
แม่นนะ
น้ำซุปของเขานะ
นี่จะเป็นน้ำพริกเผาค่ะ
นี่เลย จ้า อ่า อู้ แป๊บนึง สมคำล่ำลือจริงๆอ่ะทุกคนรีวิวเขาบอกมาว่าร้านนี้เนี่ยอร่อยแบบไม่ต้องปรุงนะคะเมื่อกี้หยินชิมไปนะก็คือแบบเป็นแบบไม่ปรุงเลยกินเป็น น้ำซุปที่เขาให้มาแบบนี้เลย มันใช่จริงๆอ่ะทุกคนไม่ต้องปรุงจริงๆนะคะแบบว่ากลมกล่อมแล้วนะ แต่ถ้า เกิดว่าใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะจะรู้ว่า signature ของก๋วยเตี๋ยวเรือก็คือว่าจะต้องเผ็ดเผ็ดมากเผ็ดน้อยเผ็ดนิดก็แล้วแต่ตามความชอบของเราเลยทีนี้ เราจะกินแบบเส้นเล็กก่อนทีนี้เราจะปรุงใส่พริก เอาน้ำราดลงไปเลยค่ะ อ่านี่เป็นพริกเผานะทุกคนค่ะ โอ้ยเผาเด็ดๆแบบนี้เลย อ๋อแล้วเขาก็จะมีพริกอันนี้นี่ เนี่ยเนี่ย โอ้โห พริกคั่วดำแบบนี้น่าจะเผ็ดจี๊ดมากแน่เลย ก๋วยเตี๋ยวเรือถ้าไม่เผ็ดก็คือไม่อร่อยนะ อ่ะ ใส่พริกลงไปโอ้โห แล้วเราเป็นคนชอบกินเผ็ดด้วยสิถูกปากเราแน่นอนตามชื่อร้านเลยแหละ อืม อืม อร่อยมาก เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอีกร้านหนึ่งที่ถูกปากอย่างจริงๆนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่แล้ว แล้วที่นี่เนี่ยก็คือจี๊ดมากพริกก็เผ็ดจี๊ดถูกใจมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ อ่ะเดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ ไปเลย อ่าเส้นจะไปอันนี้ดีกว่า ใส่พริกพริกทุกทุกทุกคำเลยเหรอ <laughs> เติมพริกทุกคำเหรอ ทีนี้เราจะกินพริกเผาดู เฮ้ยไม่ต้องปรุงแบบน้ำตาลน้ำปลาอะไรแล้วอ่ะมันอร่อยจริงนะ อืม อืม ใส่น้ำพริกคั่วแล้วก็พริกเผาแบบนี้ อร่อยไปอีกแบบค่ะทุกคน อร่อย อันนี้ก็จะมีเกี๊ยวกิน น้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านเลยนะคะทำเองค่ะทุกคนค่ะ นี่ เยิ้มๆแบบนี้เลย กับเกี๊ยวกรอบๆอืม อืม อืม น้ำจิ้มอร่อยอ่ะ น้ำจิ้ม ออกเปรี้ยวหวานนะคะ แต่ว่าไม่เผ็ด เปรี้ยวหวาน อร่อยทุกอย่างเลย เขาบอกว่าที่นี่เนี่ย ก็จะมีเป็นแบบว่าก๋วยเตี๋ยวเรือต้มยำด้วยนะทุกคน แล้วก็เป็นเกาเหลาขึ้นบก ก็คือจะเป็นแบบพวกเนื้อลวกต่างๆนะคะ ชอบน้ำมันมากเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ ทุกคนคะ จะบอกพิกัดตรงนี้นะคะ ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปาก ร้านจะอยู่ที่บ้านเลื่อมนะคะ ทุกคนขี่เข้ามาเลย เลี้ยวขวาเข้ามาแล้วก็จะเลยปั๊มคาเทคมานะคะ ร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายมือจะมีป้ายแดงๆบอกนะคะ ทุกคน อร่อยแซ่บซีด มากๆเลย ตามมานะ อร่อยจริง